ครับสวัสดีครับพบผมเป่าอย่างนั้นนะครับช่อง SMS นะครับวันนี้จะมาเป็น part ที่2นะครับของเพลงอกหักดีกว่าฮักบ่เป็นนะครับผมของก้องห้วยไร่นะครับ part นี้จะเล่นไปกับเพลงนะครับถ้ารู้ว่าอยากจะฝึกอะไรในเพลงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ดู part ที่1ก่อนนะครับก็จะสามารถเล่น part ที่2ได้แต่ถ้าพอเล่นได้อยู่แล้วนะครับอยากลองรู้คอร์ดของเพลงนี้เนี่ยก็ลองเล่นไปด้วยกันได้เลยนะครับผมโอเคมาลองดูนะครับเพลงนี้ก็ใช้แค่4คอร์ดเหมาะกับมือใหม่มากนะครับ อันนี้ดีดครึ่งห้องนะครับ เขาจะมีคอร์ด D ทับ F sharp ด้วยนะครับก็จับ D ไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ intro เนี่ยก็จะเป็นคอร์ดที่อยู่ในท่อน verse เลยนะครับ เมื่อกี้จับคอร์ดผิดไปหน่อยนึงนะครับระหว่างพูดอยู่
บ่ต้องถามว่าโตของอ้ายนั้นเจ็บส่ำใด เฮ็ดจั่งใดจึงกล้าถามหัวใจของคนเสียแฟน ที่บ่เห็นน้ำตา
จะดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับ
อ้ายโชว์ควา
ท่อนแรก
มแม่น แม้นว่าใจสิเจ็บเหลือแสนอ้ายสิอด
ขึ้นมาแบบเบาๆนะครับแล้วก็เริ่มใส่ pattern ก็ได้
คือคำว่าคนอกหักมาโดนแล้วสาว ยังบ่ลืมเรื่องราวที่เฮาได้เคยเว้า กัน กันสิไปก็ไปให้ไกลเด้อคำบ่อยากฟังคำนั้น บ่จำเป็นต้องมาปลอบกันในวันจากลา
ท่อนฮุกนะครับ
น้องบอกว่าอกหักดีกว่าบ่เป็น เว้าไปเถอะน้อเนื้อเย็นก่อนเจ้า
จะครึ่งห้องเยอะนิดนึงนะครับ
หากว่าคนอกหักคือตัวน้องคนนี้ อยากสิฮู้อีหลีคำนี้น้องสิเว้าบ่ เจ้าบ่เคยเป็นคนถูกทิ้งเลยบ่ฮู้อิหยัง แต่ตัวอ้ายก็หวังว่าน้องสิไปได้ ดี ดอกตรงนั้นบ่ต้องถือสา ดอกคนดี
อันนี้ verse ที่3นะครับ
ผู้ชายคนนี้ ยังหายใจอยู่
ไปท่อนฮุกนะครับ
น้องเว้า
แล้วคง
อกหักดีกว่าบ่ เป็น เว้าง่ายแท้น้อเนื้อเย็นวันเจ้าสิหนี ถ้า ว่าคนอกหักคือตัวน้องคนนี้ อยากสิฮู้อีหลีคำนี้ น้องสิเว้า บ่
Instrument นะครับ มี B minor มานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับท่อนนี้อาจจะไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นกับวงก็อาจจะต้องเอาไปเล่นนะครับ เพราะกีตาร์ตัวเดียวมันโซโล่ไม่ได้เนาะ
น้องบอกว่าอกหักดีกว่าฮักบ่เป็น
อันนี้เล่นไม่ได้เก่าอะไรนะ
เว้าง่ายแท้น้อเนื้อเย็นวันเจ้าสิหนี
ลอง ก็กลับมา pattern นะครับ
ว่าคนอกหักคือตัวน้องคนนี้ อยากสิฮู้อีหลีคำนี้ น้องสิเว้า
ซิวเอา
บ่ อยากสิฮู้อีหลีคำนี้
ตัวนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับวางไว้
สิเว้า บ่
Outro ก็เหมือน Intro เลยนะครับ แล้วก็จบด้วย G นะครับ ประมาณนี้นะครับเพลงนี้เพลงช้าๆเนาะจริงๆมันใช้แค่4คอร์ดนะครับมี B minor ที่เสริมเข้ามาในท่อนโซโล่แค่นั้นเองนะครับก็เพลงนี้สำหรับมือใหม่ผมว่าลองฝึกไว้ได้นะครับก็แบ่งคอร์ดอาจจะจริงๆตีคอร์ดแบบดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะเป็นเพลงช้านะครับผมโอเคยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับเพลงนี้กำลังมาแรงนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ผมว่าเหมาะกับมือใหม่นะครับใช้4คอร์ดอาจจะไม่ใช่4คอร์ดวนนะครับแต่ใช้อยู่แค่4คอร์ดนะครับโอเคยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็สำหรับที่คนที่ติดตามแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ